ครับช่วงท้ายสำหรับวันนี้ครับผมจะเล่าในเรื่องของเกร็ดความรู้ในบ้านที่เราก่อสร้างเนี่ยเราจะเตรียมอะไรไว้บ้างวันนี้ผมจะพามาชมในเรื่องของ ในการเตรียมพื้นที่เพื่อที่เราจะทำห้องน้ำครับเพื่อที่ก่อนที่เราจะ ทำการปูกระเบื้องไม่ว่าพื้นหรือว่าผนังของห้องน้ำครับ จะเห็นว่าอย่างนี้ครับว่าตำแหน่งทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าที่เราเห็นเนี่ยครับไม่ว่าอันนี้คือท่อน้ำดีอันนี้ก็คือเป็น ท่อส้วม สำหรับชักโครกอันนี้เป็นฟอร์เดนก็คือเป็นท่อน้ำทิ้งครับ ลักษณะ ลักษณะนะครับของไอตัวของระบบท่อเนี่ยเขาก็จะแบ่งแยกกันอย่างถ้าเกิดว่าเป็นตัวของชักโครกเนี่ย เราจะใช้ตัวสี่นิ้ว ตัวนี้ครับ ส่วนตัวของ ท่อน้ำดีเนี่ยเราใช้สี่หุนครับหรือครึ่งนิ้วครับส่วนไอตัว ท่อน้ำทิ้งที่เป็นสำหรับฟอร์เดนเนี่ยเราใช้อยู่ที่ นิ้วครึ่งแล้วก็หรือสองนิ้วครับแล้วแต่ว่าสเปคแต่โครงการเราเนี่ยเราใช้อยู่ที่สองนิ้วครับของโครงการไอบริดที่เราใช้ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากก็คือตัวนี้ จะเห็นแนวผ่าไว้เนี่ยครับฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้คือระบบของน้ำร้อน คือจะสังเกตอันนี้จะเป็น shower ตัวนี้ครับจะเป็น shower ฝั่งนี้ก็คือจะเป็น ระบบน้ำร้อนก็คือใช้ท่อ พี อาร์ ตัวนี้ครับซึ่งทางโครงการเราจะใช้ของ เอส ซี จี เป็นหลัก เพื่อที่จะด้วยความที่เขามีความ มี เขามีในในเรื่องของสเปคเรื่องของวัสดุสำคัญครับก็คือตัวตัวนี้เราจะใช้ของ เอส ซี จี เป็นท่อน้ำร้อนครับ ตัวนี้เพื่อที่จะวิ่งท่อน้ำร้อนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราจะวิ่งมาจากข้างบนฝ้าเพดานเพื่อที่จะลงมาในตำแหน่งที่เราจะติดตั้งตัวก๊อกครับที่เป็นตัวก๊อกผสมส่วนตัวนี้ที่ช่างเขาผ่าไว้เนี่ยเขาก็จะดึงจากตัวนี้ขึ้นมาอันนี้คือเป็นท่อน้ำดีเพื่อที่จะดึงเข้ามาในตำแหน่งที่เขาต้องการเป็นอ่า เป็นท่อน้ำดีครับคือสองตัวนี้ตัวนี้มาผสมกันก๊อกเนี่ย จากผู้ผลิตเนี่ยไม่ว่าแต่แต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะเป็นก๊อกผสมว่าเป็นผสมเป็นน้ำอุ่น ร้อนมาเจอเย็นก็ผสมกันมันอยู่ที่ว่าการบิดวาล์วเราว่าเราเราจะใส่วาล์วแค่ไหนเราจะใส่ร้อนขนาดไหนอุ่นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากไม่ว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งของตัวของในห้องน้ำที่มีในเรื่องของน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วก็ตัวของท่อน้ำทิ้งครับอันนี้ก็คือจะมีอ่าง ตัวนี้จะเป็นอ่างล้างหน้า ตัวนี้เขาจะเตรียมไว้ก่อนเพื่อที่เราจะเซตระบบทั้งหมดเสร็จแล้วพอหลังจากที่เราเดินท่อเดินอะไรเสร็จเรียบร้อยครับก็ถึงจะเริ่มในการปูกระเบื้องผนัง ในงานปูกระเบื้องผนังในงานของห้องน้ำเนี่ยเราจะเราจะปูปูผนังก่อนแล้วถึงจะไปปูพื้นครับ ถึงจะไปเซตเรื่องพื้นว่าพื้นเนี่ยเราจะโซนไหนเป็นโซน shower โซนไหนเป็นโซนแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับโซนเปียกโซนแห้งซึ่งตรงเนี้ยสำคัญมากตัวท่อตัวเนี้ยที่เห็นอยู่ตรงกลางนี่ครับอันเนี้ยผมพามาชมเนี่ยตัวนี้คือเป็นตำแหน่งของ อ่างอาบน้ำซึ่งไม่ว่าจะเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นจากุซี่หรือเปล่าหรือว่าเป็นระบบน้ำวนหรือไม่อะไรพวกนี้ครับเขาจะมีตำแหน่งบอกเราซึ่งตัวของ ตัวตัวของผลิตภัณฑ์หรือว่าอ่างเนี่ยมันก็จะลงล็อกในตำแหน่งที่เราวาง sleeve ไว้อันนี้ถ้าเกิดเป็นภาษาช่างเราก็เรียกว่าเป็น sleeve sleeve ท่ออันนี้จะเป็น drain น้ำเป็น floor drain ของของอ่างครับตัวนี้ก็คือจะเป็นน้ำดีส่วนตัวเนี้ย ที่ลงมาเนี่ยเราจะเดินตัวของ ท่อน้ำร้อนลงมาครับก็ ในการเตรียมงานสำหรับห้องน้ำที่จะทำงาน ตกแต่งผิวไม่ว่าเป็นผิวผนังผิวพื้นหรือว่าผิวฝ้าเพดานเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการเตรียมงานก่อนครับตัวนี้คือสำคัญมากสำหรับการทำห้องน้ำครับก็สำหรับวันนี้ผม เล่าเรื่องเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้ฟัง แค่นี้ครับเดี๋ยวอีกเจ็ดวันผมมีอะไรเล่าต่อก็ติดตามกันครับสำหรับวันนี้ลาแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ